สวัสดีหลังเลิกงานจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ดีใจอากาศบ่ติดลบแล้วจ้ะ วันนี้น่าจะบวกสองเนาะ บวกสองหรือบวกสามนี่แหละพี่น้องดีใจ นี่เบิ้งหิมะละลายแล้วจ้า หิมะละลายแล้วพี่น้องดีใจหลาย ขอให้ขอให้มันบ่ติดลบอีกเนาะ ดีใจดีใจ เพราะว่าบ่ต้องซื้อตั๋วรถแหมพี่น้องสิได้ขี่สกูตเตอร์ เพราะว่าถ้าเกิดบ่มีหิมะจั่งซี้ไคซ่าก็ขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้ามาบ่อนเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ยี่สิบนาทีมาถึงบ่อนเฮ็ดงานนี่พี่น้อง ประหยัดค่ารถเดือนละแต่เป็นพันเด้พี่น้อง เอาเบิ่งเบิ่งไฟแดงก่อน <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามอยู่สวีเดนเนาะพี่น้องก็เลิกงานจ้ะกำลังสิย่างไปขึ้นรถบัสพอดีเลยตั๋วรถบัสน่ะฮอดใช้ได้ฮอดวันที่ยี่สิบห้าพี่น้องก็ขอให้มันละลายจั่งซี้ไปตลอดเนาะพี่น้องเนาะให้หิมะหิมะอย่ามาอีกเด้อสิได้ประหยัดเงินตั๋วรถน่ะเดือนละหนึ่งพันกับยี่สิบครูนูเด้พี่น้องแพงก็เป็นเงินบ้านเฮาก็บ่แม่นเกือบสามสามพันห้าพู้นมั้งอุ้ยหลายบาทอยู่พันโครนูก็ซื้อกับข้าวแซ่บๆได้หลายอย่างอยู่เด้พี่น้องนี่เบิ่งถนนน้องนี่อย่างดีจ้ะละลายหมดแล้วมื้ออื่นเบิ่งในพยากรณ์อากาศกะเพิ่นว่าสี่องศาเนาะพี่น้องถ้าแม่นคันสี่องศาแล้วก็แดดออกมาอีกโอ้ละลายคักกว่าเก่าให้มาแน่ถอแดดขอแสงแดดเด้อพี่น้อง <laughs> พอหิมะละลายแน่ละมันกะบางเทื่อมันก็ลื่นเด้พี่น้อง มันมื่นก็ต้องย่างระวังอุ้ยนั่นๆๆๆ อุ้ยสิล้มเด้พี่น้องเอ้าก็ไปย่างทางจักรยานรถจักรยานก็สิชนล่ะพี่น้องต้องคอยย่างนี่ <laughs> ย่องเอาจักมันเป็นหยังคือมื่นบุนี่มันเป็นเละๆเนาะถนนมันเละเนี่ยตรงนี้น่ะมันมื่นพี่น้องแต่ว่าทางจักรยานตรงนั้นน่ะมันบ่มื่นดอกนี่แต่ว่าทางคนย่างบ่นี้น่ะมันลื่นต้องคอยย่างเอา <laughs> มื้ออื่นหยุดดีใจจังเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องก็มาทักทายพี่น้อง <laughs> คนเมืองนอกเนาะ พออากาศบวกเนาะ องศาบวกก็ดีใจเด้อพี่น้อง มันก็บ่หนาว ขนาดแค่ สองสาม องศาเนาะ ถ้าแม่นบ้านเฮานี่เพิ่นว่าหนาวอย่างคักเนาะพี่น้อง ขนาด สิบแปด องศาเพิ่นก็ว่าหนาว <laughs> คนเมืองนอกก็ชินแล้วเนาะจ้ะ แบบมันเคยผ่าน สิบห้า ลบ ติดลบ สิบห้า สิบหก องศาก็มีเด้อพี่น้อง มื้อวางวันเสาร์นั่นติดลบตั้ง สิบหก องศา ย่างช้าหลายบ่สิตกรถเที่ยวนี้ <laughs> ทักทาย บ่ย่างฟ้าวดอกไปซะรถบัส <laughs> รถ ก็นี่ก็บรรยากาศอยู่สวีเดนพี่น้อง รถบัส มันก็มีไฟให้คนข้ามเนาะพี่น้องนี่ ถ้าคนเขียวล่ะก็จั่งสิข้ามได้ รอขึ้นรถบัส ขึ้นรถบัสแล้วก็ไปต่อรถรางเด้พี่น้อง ขึ้นรถหลายต่อ <laughs> กว่าสิมาฮอดบ่อนเฮ็ดงาน ก็สองต่อแหละพี่น้อง คันเฮาบ่อยากย่างไกลเนาะ นะ บ่อยากย่างไกลเฮาก็ขึ้นรถเอา บ่ซั้นย่างกะ ย่างจากเซ็นเตอร์ไปบ้านก็ได้อยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็ประมาณสิบห้านาทีย่างจากเซ็นเตอร์ คันเฮาขี่รถรางไปลงอีกป้ายหนึ่งก็ย่างสิบนาที <laughs> ก็ลด ลดเวลาได้ห้านาที <laughs> นู่น <laughs> ปาปารัสซี่ ปาปารัสซี่ <laughs>